สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ก็อยากจะมาพูดถึง เห็นคอมเมนต์หนึ่ง เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะ ว่า น้าต่ายเนี่ยเทียบชั้นไม่ได้หรอก กับเขามันคนละแสงมันคนละเลเวลกัน ใช่ น้าต่ายยอมรับเลยว่าสู้เขาไม่ได้หรอก สู้ปอบอีเหลืองไม่ได้เลย แม้แต่นิดเดียว เพราะทั้งชีวิตของน้าต่าย อยากจะทำงานหาเงินเก็บเงินใช้ เพื่อที่จะ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากใช้อะไรก็ได้ใช้ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มา พูดมาด่ากันแบบนี้ ไม่เคยคิดเลยว่า จะถูกคนแก่มาด่าโคตรเหง้าตระกูล ผู้ที่ซึ่งเขามีความรู้ ไม่คิดว่าความคิดเขาจะต่ำตมขนาดนี้ ร่ำเรียนมาก็สูง ไม่เคยคิดเลยว่า ชีวิตเขาจะหมกมุ่นอยู่แต่กับ การก่นด่า เพราะ เขาก็อายุเยอะแล้ว เพราะเขาก็อายุเยอะแล้ว ไม่ดูตัวเอง ไม่ดูสังขาร ไม่ดูสารรูปตัวเองว่าแก่แล้ว น้าต่ายไม่เคยคิดอยากจะสู้เขาเลย ไม่เคยคิดเลย แล้วก็สู้ไม่ได้ด้วย อันนี้ยอมรับเลยว่า สู้ไม่ได้ด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดอยากจะสู้ สู้กันเอาน้ำลายก่นด่ากันแบบเนี้ย สู้กันแบบเนี้ย ไม่เคยคิดอยู่ในสมองเลยแต่ก่อนนะ เพราะเรามัวแต่ทำงาน ไม่เคยคิดว่า ใครจะมากลด่าตระกูล ไม่มากลด่านามสกุลเราแบบนี้ ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดว่า เขาซึ่งมีวุฒิภาวะ สูงกว่าน้าต่าย จิตใจเขาจะต่ำตมขนาดนี้ ดูถูกเหยียดหยาม อาชีพ หาว่าเป็นเกษตรกรชั้นต่ำ เหยียดเพศ ทุกวันนี้เพศไหนก็เก่งได้ เห็นไหม ไม่ต้องไปเหยียดเพศกัน เดี๋ยวนี้มันเท่าเทียมกันหมดแล้ว ผู้หญิงผู้ชาย เพศไหนก็เท่าเทียมกันหมดแล้ว เขาเก่ง มันอยู่ที่สติปัญญา มันอยู่ที่สมอง มันอยู่ที่ ไหวพริบของแต่ละคน น้าต่ายไม่มีทางเทียบเขาได้เลย เพราะไม่เคยคิดอยู่ในสมองไม่เคยคิดว่า ต้องพูดด่าแบบนี้ เนี่ยแหละน้าต่ายถึงได้บอกให้เขาว่า ถ้าญาติโกโหติกาเขาตายโหงตายหากันหมดแล้วก็ให้ตามลงไปบอกว่า ให้ตามลงไปบอกว่า ให้ญาติโกโหติกาเขาควรดีใจ ลูกหลานซึ่งเป็นที่รักของเขาอ่ะ ไปก่นด่าตระกูลคนอื่น ด่าคนไปทั่วสาปแช่งคนไปทั่ว ให้ญาติโกที่ตายโหงตายหาไปหมดแล้วภูมิใจ ให้พวกเขาภูมิใจว่าลูกหลานของเขาเนี่ย ด่าเก่งปากจัดสมองไม่ได้ มีไว้พัฒนาอย่างอื่นเลย มีเอาไว้ก่นด่าคนอย่างเดียว ดึงโคตรเหง้าสักราชคนอื่นมาด่าอย่างเดียว เนี่ยแหละนะต่ายถึงบอกว่า ถ้าพวกเขาตายโหงตายหากันหมดแล้วโคตรเหง้าตระกูลพวก ปอบอีเหลืองอ่ะ ก็ให้จุดธูปบอก ลูกหลานเก่งกาจขนาดนี้ ปู่ย่าตายายโคตรเหง้าสักราชที่ตายหาตายโหงกันไปหมดแล้วควรดีใจ บอกสิจุดธูปบอกเรื่องสิ่งดีๆของพวกมึง ถึงน้าต่ายจะพูดแบบนี้ก็ยังสู้เขาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันห่างชั้นกันไกล ไม่เคยคิดอยากจะสู้รบปรบมือกับเขาหรอก ขนาดเขามีวุฒิภาวะที่สูงเขายังจิตใจต่ำ แล้วเขาบอกว่า ลูกเขาอีสำลี ใจกว้าง จ้างชาวบ้านให้มีรายได้เยอะแยะเป็นผู้ที่ใจกว้างใจบุญสุนทาน ทำให้ชาวบ้านคนอื่นมีรายได้ ขนาดนั้นเลยเหรอ ใจกว้างใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดได้ข้าวมาตั้ง111กระสอบ ต้องให้ยายได้ขอกิน ขอข้าว ขอชิมหน่อยว่ามันเป็นรสชาติแบบไหน ข้าวภาคกลาง ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย อีสำลีผู้ที่ซึ่งใจกว้างเห็นอกเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเขา ให้แม่ตัวเองแค่ หนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบนะ ซึ่งนะตอนนั้น ไม่ได้ทะเลาะกันนี่ ความใจดีความใจกว้างของมึงน่าจะเยอะกว่านั้นนะ สำลีอย่างที่แม่นอกไส้มึงอวย ว่ามึงให้ชาวบ้านมีรายได้ ได้รับจ้างนู่นนี่นั่น แต่ตอนนั้นน่ะ ยายก็ช่วยมึงทุกอย่างแต่มึงกลับให้ข้าวยายแค่กระสอบเดียว แล้วคนอื่นล่ะ ข้าว111กระสอบ ความหวังของทุกคนคืออยากให้ อีสำลีเอาไปแจกชาวบ้าน เก็บไว้กินส่วนหนึ่งแล้วแจกชาวบ้านแจกนู่นนี่นั่น อีสำลีผู้ใจกว้าง แอบเอาไปขาย แอบเอาไปขาย มึงเห็นหรือยังปอบอีเหลืองความใจกว้างใจดีของมึง มันแอบเอาไปขาย เนี่ยนะเหรอนี่นะเหรอสำลีผู้ ใจดีใจบุญ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มึงบอกว่าเป็นเกษตรกรชั้นต่ำเหมือนไอ้ไหลอ่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นเกษตรกรชั้นต่ำ อย่าลืมนะ ว่าเดี๋ยวนี้ลูกมึงก็อยากเป็นเกษตรกรชั้นต่ำ ปลูกหวายดายหญ้าไม่เกษตรกรเหรอ มีสวนยางไม่เกษตรกรเหรอ สำลีมันชั้น ปอบอีเหลืองมันชั้นต่ำตรงไหน ลูกนอกไส้มึงก็เลี้ยงแพะนี่ ลูกนอกไส้มึงก็เลี้ยงแพะ ไม่ชั้นต่ำเหรอ พยายามจังเหยียดคนอื่น แล้วอีกอย่างมึงบอกว่า ไอ้ไหลวัวเป็นไข้วัวเป็นไข้ขาแข็ง แต่ก่อนทำไมไม่เอามุ้งลง พอเวลาฝนตกมันจะเป็นไข้มันไม่ได้เป็นทุกปีทุกเดือนมันมากับเชื้อโรค ปีไหนโรคระบาดปีไหนไม่โรคระบาด ไอ้ไหลมันก็ป้องกัน ถ้ามันเป็นแล้วก็รักษา เอาหมอมาฉีดยารักษา แต่ก่อนอีสำลีลูกมึงก็เลี้ยงวัวนี่ เลี้ยงที่ไหนทำไมมึงไม่บอกอีสำลีล่ะ ว่าสำลีเอ้ยลูกเอ้ย เลี้ยงวัวอย่าไปเลี้ยงบนถนนนะลูก ทำไมมึงไม่บอก ทำไมมึงต้องรอให้รถชนวัวมันก่อน มึงไม่บอกเลยเหรอมึงเป็นแม่ ทุกคนคงจำได้นะว่าอีสำลีก็มีวัว เลี้ยงวัวแล้วรถชน แล้วอีกอย่างหนึ่งวัวอีสำลีก็ตายนี่ไม่ใช่เหรอ ไปขโมยกินใบมันชาวบ้านน่ะ บอกว่าตายไม่รู้สาเหตุตายไม่รู้สาเหตุไม่รู้สาเหตุเหี้ยอะไรใบมันเขา หายหมดเลยติดรั้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันหิว วัวอีสำลีตายเพราะมันหิว มันไปแอบกิน มันชาวบ้านเขาใบมันอ่ะมันมี เขาเรียกว่าสารอะไรกูก็ไม่รู้อ่ะกินแล้วมันตายอ่ะ มันเป็นกรดเป็นไซยาไนด์ อะไรไม่รู้อ่ะกูไม่ได้เรียนมาอันเนี้ย มันก็ตายเพราะว่าไม่ดูแลไงไม่ดูแล เนี่ย ไอ้ไหลมันดูแลมันรู้ว่าอ๋อวัวมันป่วยมันก็ไปหาหมอเอาหมอตามหมอมา แต่ลูกมึงอะ วัวตายจนท้อง โตแล้ว เพิ่งไปเห็นเพราะไม่ดูแลไม่ใส่ใจ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าไม่ใส่ใจ แล้วเหลือแค่ลูกมัน เหลือแค่ลูกมันก็เอาไปเลี้ยง เลี้ยงที่ไหนไม่เลี้ยงเลี้ยงบนถนน รถมันก็ชน สุดท้าย ซื้อให้กูหน่อยซื้อให้กูหน่อยไปอ้อนวอนไอ้ไหลซื้อให้เพราะพ่อค้าเขาไม่เอา วัวโดนรถชนเขาไม่เอา ไอ้ไหลก็สงสารก็ซื้อมาเลี้ยง เลี้ยงจนมันหาย แผลมันหายมันก็ขาย เพราะจะเลี้ยงต่อมันก็ไม่ไหวมันเยอะ แล้วที่บอกว่าไอ้ไหลไม่มีเงินไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วค่อยไอ้ขายวัวน่าจะขายให้กูเหรอเปล่า เมื่อพ่อค้ามาให้ราคามันก็ขาย เลี้ยงวัวไว้ขายไม่ได้เลี้ยงไว้บูชา ถ้าตัวไหนมันสมควรขายหรือพ่อค้าเขาอยากได้ตัวไหนเราก็ขาย เข้าใจวัฏจักรของการ เลี้ยงวัวขายวัวไหม มันไม่ใช่ว่าโอ้ ไม่มีเงินงวดรถแล้วก็ขาย ทำอย่างอื่นได้ ไม่มีเงินใช้หนี้ธกส.ก็ขายใช่ ขนาดกูยังขายเลย กูจะเก็บไว้ทำไม ในเมื่อกูไม่ได้ปลูกมัน กูก็เลี้ยงวัวสำรองไว้ ถ้าเลี้ยงวัวตัวหนึ่งอะเทียบเท่ากับมันรถหนึ่งอะ มันสำปะหลังหนึ่งคันรถ6 ล้ออะ แต่ไม่ต้องดูแลมากมายไง แต่ถ้าเราปลูกมันสำปะหลังมันต้องได้ดูแล ฉีดยาเอ่ยตัดท่อนมันเอ่ยกลนไปขายเอ่ยถอนไปขายเอ่ย แต่เลี้ยงวัวเนี่ยแค่เอาไปผูกไว้ให้มันกินหญ้า พอรอบปีมามันก็ออกลูก ผสมพันธุ์แล้วออกลูกเราก็เอาลูกมันขาย ถ้าเรามีหลายตัวมันก็เวียนกันไปอยู่นั่น ถ้าไม่ปล่อยออกสักทีจะเอาหญ้าที่ไหนให้มันกิน เราก็ต้องดูกำลังเราด้วยว่า เราเลี้ยงได้แค่ไหน พื้นที่เรามีแค่ไหน แล้วอีเหลืองอ่ะ ไม่เตือนลูกมันบ้างเหรอ อย่าไปปลูกนะหวายอย่าไปเลี้ยงนะแพะ เดี๋ยวมันจะเหมือนไอ้พวกเกษตรกรชั้นต่ำนะลูก แล้วไอ้พวกดายหญ้าให้ไม่ชั้นต่ำเหรอปอบอีเหลือง ที่มึงดูถูกอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกมึงอยากจะเปิดร้านยางแต่ดูไปก่อนดูไปก่อน ดูไปก่อนประมาณ กะให้ FC เขารู้ว่ารับรู้ว่า เงินที่แบ่งกันมันหมดแล้ว แล้วพยายามหาเหมือนหาเงินใหม่เข้ามา ใช้เงินเยอะช่วงนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจับตามองว่า แบ่งเงิน ยังมีกักเงินไว้อยู่อ่ะกับผัว แบ่งให้ผัวน้อยอ่ะ เนี่ยแหละ แล้วการที่จะเปิดลานยางอ่ะ ไม่ พวกมึงจะไม่ซื้อยางจากไอ้พวกเกษตรกรชั้นต่ำนี้เหรอ ที่แม่มึงดูถูกไว้เหรอสำลี คำว่าเกษตรกรไม่มีชั้นต่ำหรอกนะปอบอีเหลือง มันอยู่ที่ปากมึงจิตใจมึงจิตใต้สำนึกของมึง มึงแก่ขนาดนี้แล้ว มึงควรคิดได้แล้ว มึงควรเอาเวลาไปดูลูกปัญญาอ่อนของมึง มึงพยายามทำบุญทำบุญลบล้าง ลบล้างกับสิ่งที่มึงสาปแช่งคนอื่นว่าให้คนอื่น มันลบล้างไม่ได้หรอกลูกมึงรับกรรมก่อนเพื่อนเลย กูละสงสารลูกมึงอ่ะลูกมึงรับกรรมอ่ะ แล้วมึงพยายามสาปแช่งวัวไอ้ไหลวัวไอ้ไหลตาย เดี๋ยวจะ กินซอยจุวัวอะไรมึงไม่ได้กินเหรอ ไหนมึงบอกว่ามึงรักลูกมึง รักลูกนอกไส้มึงมากมาย วันลูกมึงหายมึงไม่ได้มาตามกับเขาเหรอ ไม่ใช่เพราะ ไม่ใช่ พ่อวัวไอ้ไหลเหรอถึงมีกับข้าวกิน วันแรกอะ เอาวัวไอ้ไหลนะขึ้นมาทำกับข้าว เพราะช่วยกันไงเพราะคำเนี่ยแหละ อีสำลีมึงเห็นไหม ทุกคนเขาช่วยมึง เอาเนื้อวัวที่ ของไอ้ไหลอ่ะอยู่ในตู้แช่ก็มาทำกับข้าวมึงแหกตาดูด้วยนะว่าทุกคนเขาก็ช่วย เนี่ยแหละมึงลืมบุญคุณเขา ลืมบุญคุณทุกคน มันเอามาทำกับข้าวให้แขกที่ไปตามหาลูกมึงอ่ะกิน รู้ไว้ด้วยไม่มีใครไม่ช่วยมึงหรอกแต่มึงลืมบุญคุณทุกคน